มาพี่น้องเฮาเข้าป่ามาเมื่อนี้ เพื่อสิ่งนี้นะคะทุกคน ไม่ <laughs> เพื่อสิ่งนี้ เอ้ยหลายเฮี้ยงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศิริพรสิมาพาเก็บไปทีละหม่องเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวโอ้โหทำไมตัวนี้มันใหญ่แห้งแท้ ปือ
เฮ้ ย พุ่นพุ่นพุ่นข้างข้างอีกข้างข้างอีก อือหือ มันนี่ บ่หมานเฮ็ดพี่น้องแต่ว่าเฮาหมานหมากผีป่วน เดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยนี่มาเบิ่งอัน อันนี้มา มันหวานหรือมันสมเนาะพี่น้อง
ตัวนี้หวาน พี่ปวนหวานคันเนื้อนวลซ้ำๆแนว เอาคือวางสัตว์ นี่ผลไม้ป่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ปลูกเด้ แต่เป็นผลไม้ป่า ตามธรรมศาสตร์
เกิดปีละครั้ง
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อผลไม้ป่า ปีหนึ่งได้กินเทื่อเดียวเท่านั้นได้ เขาพาย่างเลาะป่าครับพี่น้อง
ต้นนี้ อืม อืม แซ่บ โอ้ยพี่น้องเมืองหุ่น หลายเฮียง
เอ้ยขึ้นไปทั้งเทิงผมก็มีผลมึงหลายเลย เปิด
เฮ็ดจังได๋เฟียวได้พี่น้อง
เอ้ยคือคักแท้ เอ้ย เอ้ยคือคักแท้ โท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 
หาหม่องกองก่อนหาหม่องกองก่อน <laughs>
ไปเอาบ่ได้ก็อย่าเอามันเถอะ
โอ้มันหลายเฮียง อืม เสียดายเอาบ่ได้พี่น้องสูงแฮง โอ้
อุ้ยหลายแฮง
สูงๆเอาบ่ได้ได้แต่ต่ำๆนี่แหละ โอ้ยอันนี้ก็สเต นกเจาะพี่น้อง
คันต้นใดมันหวานนี่นกกินไว้คักนะกับกระแต
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยอยากปีนดิ
โอ้ยพุ่นแม่ พู
อื
นไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นโอ้ย
ม ไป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 
ปื้ย พูน โอ้ยนี่ยังบ่ทันปานไหนพูนข้างในพูน
โอ้เห็นอยู่
โอ้ย ปื๊ดพี่น้องเอ้ย พากระเจ้ามามาเอาหมากพริกพวนกะคัก
น้อ้ง
เอ ย พามาเอาพริกพวนคักๆเด้อนี่เด้อ พูนพูนพูนแม่พูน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  เห็นไหม
โอ้ย
เฮ้ยเป็นป่าเลย พี่พวนของของป่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ปลูกเด้ จะหากินได้ตามสบาย ประเภทจังหวัดศรีสะเกษนี่ผลไม้ป่านี่โอ้ย สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมัก หา ผลไม้ป่าเนี่ยปอป่าหลายแห่งจังหวัดศรีสะเกษนี่
เต็มเล
เป็นเป็นจังหวัดที่มีป่าหลาย
ย
เป็นจังหวัดที่มีป่าหลาย ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ พูนแม่พูน
ไหน
พูนว่าพ่อมองเห็นข้างในนู่น
ว้าว
ผัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยวหาปองเขากัน
ย่างเข้าป่าก็ได้ยินเสียงลมเสียงนกเสียงกาครับพี่น้อง พร้อมด้วยชมธรรมชาติอย่างสวยงาม เหมือนกับเจ้าหมุนป่าเอาหมักพี่พวน โอ้ยเห็นได้สิกินเบิด
ของมักของมัก
มือ เฮ็ดกันสิกินเบิดพี่น้อง นี่เด้นี่ย่างมานี่เด้ นี่นี่ย่างมานี่เลย นี่เห็นบ่นี่ เอ้ยนี่ก็แม่น นี่ว่าพ่วงหน่อยได้นี่ นี่ว่าพ่วงหน่อย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแถวใหม่อีกพี่น้อง สิพาไปเลาะ เอ้ยเต็มกระตาเลย คัก มันก็เต็มกระตาเลยไป